ครับนี่คืออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเส้นทางมุ่งหน้าสู่ตัวเมืองจังหวัดอุดรธานี มีภารกิจในเขตจังหวัดอุดรธานีก็น่าจะ หลายสิบวันอยู่ครับ ชมภาพวิวทิวทัศน์กันไปพลางๆครับในตัวเมืองช่วงนี้รถยังไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่ น่าจะเข้าในที่ตั้งหรือที่หรือที่ทำงานกันเรียบร้อยแล้ว วันนี้ดูเบื้องหน้าไป ข้างหน้านั้นน่าจะ มีเมฆฝนนะครับเมฆหมอก ท้องฟ้าครึ้มอยู่ ขับกันไปเรื่อยๆครับ ระยะทางร้อยกว่ากิโลเมตร ในเขตตัวเมืองขอนแก่นนี้ มีกล้องจับความเร็วนะครับ เขาให้ขับไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง กล้องเยอะครับ ต้องระมัดระวัง ขับ พยายามมองดู เกณฑ์ความเร็วด้วยว่ามันขึ้นระดับเท่าไหร่ ถ้าเกินลิมิตเราก็ต้องเบาเบาลงมาครับ เส้นนี้กล้องดุ <laughs> ภาษาคนขับรถทั่วไปเขาเขาเรียกว่ากล้องดุ คือจับ พวกเกินขับขี่ขับขี่รถยนต์ เกิน ลิมิตในความเร็ว เขาจำกัดไว้ที่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ต้องไม่เกินครับ ครับข้างหน้าเรานี่ก็คือมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่อยู่นะครับระดับ ภูมิภาคอีสาน คลิปนี้บางช่วงก็จะไม่มีเสียงพูดนะครับมีเสียงดนตรีกับเสียงภาพวิวทิวทัศน์ รอบๆทิศทางให้ได้รับชมรับฟังกัน เพราะว่า ใช้ผมพูดตลอดหนึ่งชั่วโมงกว่าๆคงไม่ไหว <laughs> ก็คงต้อง ขับรถด้วยความระมัดระวังครับกล้องก็ตั้งไว้หน้ารถ เราขับพวกเราด้วยความระมัดระวังอยู่แล้ว แล้วเริ่มออกนอกเมืองนะครับเลยมหาวิทยาลัยขอนแก่นไป ก็จะเป็นทางหลวงมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุดรแล้วครับออกนอกเมืองไป ขับแค่เจ็ดสิบอย่าเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในเขตตัวเมือง ป้ายเขาบอกกล้องก็ จับความเร็วได้ ละเอียดถี่ถ้วนดี <laughs> ใครฝ่าฝืนแล้วก็จะโดนใบสั่งนะครับ ตามมาถึงบ้านหรือตามมาที่ทำงาน ก็ระมัดระวังกันครับ เห็นไหมครับ เขาบอกว่า Speed Control Zone แปดสิบ กิโลเมตร ก็คือ ในเขตควบคุมความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นแหละครับ แหมนานๆจะพูดภาษาอังกฤษที <laughs> ลิ้นมันแข็ง ลิ้นมันแข็งครับ ไม่เหมือนภาษาไทยเรา <laughs> สบายๆครับวันนี้ ไปเรื่อยๆของผมเป็นปกติอยู่แล้ว เอาละครับ เริ่มออกนอกตัวเมืองแล้วครับ เดี๋ยวเราค่อยทำความเร็วเพิ่มขึ้น ตอนนี้ก็ควบคุมความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยของ กระเป๋าสตางค์เรา <laughs> ใช่ไหมครับ ใบสั่งใบหนึ่งความเร็วก็น่าจะประมาณ ห้าร้อย บาท ไม่น้อยนะครับ ในยุคโควิด เช่นนี้ ห้าร้อย บาทนี่ โอ้โห รับประทานซื้อข้าวรับประทานได้หลายมื้อเลย เพราะว่าช่วงโควิดนี้มันเป็นช่วงที่ การหาเลี้ยงชีพ มันยากลำบากขึ้น เงินทองจับสายจับจ่ายใช้สอยก็ต้องระมัดระวังกันครับ อ๋อ รถเริ่มหนาแน่น น่าจะเป็น อ๋อ เขาสร้างถนนครับ โอ้ สร้างมาหลายปีแล้วครับเนี่ยผมเห็น มากี่ครั้งก็ยังไม่เสร็จสักที นี่ก็เริ่มน่าจะใกล้เสร็จแล้ว มีป้ายบอกด้วยครับ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอชุมแพ กับนครราชสีมาหรือโคราช ตรงไปก็เป็นจังหวัด กาฬสินธุ์ กับอุดรธานี เป็นทางหลวงหมายเลข หมายเลขสองครับ เขาเรียกว่าทางหลวงหมายเลขสอง มุ่งหน้าสู่ จังหวัดอุดรธานี ที่ใดมีการเจาะถนนก่อสร้างถนน รับรองได้ครับ ที่นั่นจะมีรถหนาแน่น บางแห่งถึงกับไม่ขยับเขยื้อนก็มี ย้อนหลังไปเมื่อ หลายเดือนมาแล้วครับ เส้นนี้โอ้โหติดกัน วินาศสันตโล ติดกันมากๆ ผมมุ่งหน้าไปจังหวัดหนองคายก็ต้องผ่านเส้นนี้ โอ้โหติดกันเป็นชั่วโมงครับ เพราะตอนนั้นทาง ยังสร้าง ไม่ได้มากขนาดนี้ ปล่อยช่องทางเดียว ก็ติดกันหนักแล้วครับ หลายเดือนแล้วครับผ่านมาก็น่าจะดีขึ้น ท้องฟ้าครึ้มครับวันนี้ มองไปเบื้องหน้านี่ครึ้มตลอดเส้นทาง คิดว่าไม่นานนี้จะมีสายฝนกระหน่ำลงมาแน่นอน ขับรถ ระยะยาวๆและระยะไกล ระหว่างจังหวัดต่อจังหวัดนี้ถ้าฝนตกก็ต้องระมัดระวังกันครับ เพราะว่า ถนนฝนตกใหม่ๆจะลื่นมาก ก็ต้องขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยความระมัดระวัง เบรกอยู่ครับรถนะครับ ถ้าถนนลื่นเนี่ยเบรกอยู่เบรกอยู่ แต่รถมันจะถลายไปครับ มันจะถลายหรือฉลับ ไปเลยนั่นแหละครับก็ต้องอยู่ที่ว่า ผู้ขับขี่คำนวณ ในการขับขี่ของตนเอง ว่าจะ ใช้ความเร็วระดับใดในการขับขี่ อันนี้ก็เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ การขับขี่รถยนต์ ก็เหมือนกับการขับเครื่องบินแหละครับ นักบินที่ขึ้นบินเขาก็ต้องดูกันที่ชั่วโมงบิน คำว่าชั่วโมงบินก็คือนักบินได้ขับเครื่องบินมา นานแค่ไหน ระยะเวลาในการขับเครื่องบินกี่ชั่วโมงเขาจะนับเป็นชั่วโมงบินเขา เขาจึงเรียกว่าชั่วโมงบินนั่นแหละครับก็เหมือนกับขับขี่ยวดยานพาหนะที่เป็นรถยนต์แหละครับ ว่าเราขับขี่กัน ขับขี่กันจริงๆในเส้นทางต่างๆนั้นกี่ชั่วโมง นานแค่ไหนนั่นก็คือชั่วโมงบินของผู้นั้นยิ่งชั่วโมงบินมากประสบการณ์ก็เยอะครับ หมายความว่าชั่วโมงการขับขี่รถยนต์นั่นแหละครับยิ่งมาก ไปสถานที่ต่างๆเยอะแยะมากมาย หลายหมื่นหลายแสน หรือหรือหลายล้านกิโลเมตร ก็นั่นแหละครับประสบประสบการณ์ล้วนๆของผู้ขับขี่ รถยนต์นั้น ประสบการณ์ก็ช่วยได้ครับ ในการขับขี่ช่วยได้เยอะ บวกกับความไม่ประมาทอีกด้วย ก็จะช่วยได้เพิ่มขึ้น และที่สำคัญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพุทธคุณในตัวเรา นั่นแหละครับสำคัญที่สุด ท่านจะปัดเป่าป้องกันภัยให้เรา ไปตามสถานที่ต่างๆด้วยความปลอดภัย ตลอดเส้นทางตลอดทุกที่ทุกทาง ก่อนจะขึ้นรถ หรือขับขี่ยวดยานพาหนะ เราก็อาราธนาคุณพระ รัตนตรัย คุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่คุณพรหมคุณเทวดาปกปักรักษาคุ้มครอง ให้เราขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยความปลอดภัย นี่แหละครับ พุทธคุณเหนือสิ่งอื่นใด เหนือสุดทั้งสามโลก ถ้า ไม่ถึงอายุไข ไม่มีใครทำอะไรได้ครับ พุทธคุณ จะปกป้องคุ้มครองเรา ให้ปลอดภัยตลอดจนถึงอายุไข รถเริ่มติดแล้วครับเริ่มติดแล้ว ก่อสร้างทางเช่นเดิมเส้นนี้ โอ้โห ผ่านมาหลายเดือนแล้วนึกว่าจะไม่ติด ก็ยังคล้ายๆเดิมเลยครับ ผมมาที่ไรก็ใช้เส้นนี้แหละครับชำนาญหน่อยเส้นอื่นละเราก็ไม่เคยวิ่งไม่เคย ขับ เอาทางที่เราเคยขับดีกว่า เราจะทราบว่า เส้นทางนั้นๆเป็นอย่างไร ทางมันไม่ค่อยดีครับ กำลังก่อสร้างกัน นี่ถ้าฝนตกลงมาถนนยิ่งลื่นนะครับดินโคลนต่างๆ จะกระจายเต็มถนนแหละ น่าจะเป็นสักช่วงหนึ่งนะครับ หลายกิโลอยู่ หมดจากนี้ไปก็เป็นเส้นทางที่เรียบ เรียบร้อย วิ่งสบายๆขับกันสบายๆ ครึมๆนี่บรรยากาศครึมๆนี่ขับรถนี่ ยังดีกว่าแดดออกนะครับ เพราะว่าถ้าแดดออกเมื่อไหร่ แอร์ในรถเย็นฉ่ำ รับรองได้ครับระยะระยะทางขับไปตรงๆเป็นหลายร้อยกิโลเมตร มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์หลับใน <laughs> นี่คือเรื่องจริงครับ ระยะทางตรงๆแดดออกแรงๆข้างนอก ข้างในก็แอร์เย็นฉ่ำ โอ้โหเดี๋ยวก็เคลิ้มครับเส้นทางมันวิ่งไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆ ขับขี่ไปเรื่อยๆไม่มีไม่มีเลี้ยวเลยครับนั่นแหละครับทางเรียกทางตรง เราจะพบจะเจอป้ายเอาปักไว้ ว่าขับขี่ด้วยความระมัดระวังถ้าง่วงกรุณาจอดพัก <laughs> เขาจะเขียนป้ายไว้ครับตามข้างทาง เส้นนี้เดี๋ยวก็มีป้ายเห็นครับ ถ้าง่วงกรุณาจอดพักอ่าก็จะมีป้ายบอกครับเส้นนี้ก็มี ครับเดี๋ยวถึงตัวเมืองจังหวัดอุดรธานีแล้วจะเก็บภาพสวยๆสวยสดงดงามมาฝากกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับ ตอนนี้ก็ชมภาพวิวทิวทัศน์ ระหว่างการเดินทางไปก่อนครับ พูดถึงแดดแดดก็มาเลยนะ จะ <laughs> โอ้โหแดดมาเลยทันทีเมื่อกี้ยังบ่นว่าครึมๆดี <laughs> ตอนนี้แดดมาแล้วครับ ไม่เป็นไรช่วงเช้านี้ เมื่อคืนนอนมาเต็มที่ ไหวครับไหวสบายสบาย ระยะทางไม่ไกลมาก ร้อยกว่ากิโลเมตร ร้อยกว่ากิโลเมตรเดี๋ยวขับไปสักสักระยะหนึ่งจะมีป้ายบอกครับ ง่วงกรุณาจอดพัก <laughs> เส้นนี้มันตรงอย่างเดียว สิบล้อสิบแปดล้อรถพ่วงเยอะครับเส้นนี้ ขนส่งระหว่างจังหวัดกันแหละครับ เพราะเส้นนี้ ไปถึงอุดรแล้วสามารถไปชายแดนได้ไปต่อที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งผมก็เคยไปมาแล้วไปด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวที่จังหวัดหนองคาย เส้นนี้ครับต้องมุ่งเข้าเส้นนี้แล้วก็ไปผ่านอุดร ไปถึงจังหวัดอุดรก็เลี้ยวขวาเข้าหนองคาย เห็นไหมครับเมื่อกี้แดดออกตอนนี้ครึ้มเหมือนเดิม นี่แหละครับธรรมชาติเป็นอนิจจังเช่นนี้ ร่างกายของคนเราก็เช่นกันเป็นอนิจจังเช่นกันครับ ไม่ทราบว่าข้างหน้ามีอะไรกันครับ รถติดกันนิ่งๆมา เป็นสิบนาทีแล้ว โอ้โห ไม่ไม่รู้ไม่ทราบได้ว่าเกิดอะไรกันขึ้น น่าจะมี อุบัติเหตุหรือเปล่าครับ ข้างหน้าถึงติดขนาดนี้ ไม่ขยับเลยครับนิ่งๆอยู่กับที่ สิบกว่านาทีแล้ว ไม่รถเสียก็เกิดอุบัติเหตุแน่นอน มีสองกรณี คือรถเสียเพราะว่าถนนเนี่ยมันวิ่งได้เลนเดียวครับ ฝั่งขวาก็เป็นเลนสวน เมื่อวิ่งได้เลนเดียวถ้าเกิดมีอุบัติเหตุในเลน ที่เรามุ่งหน้าไปหรือรถจอดเสียอยู่เรียบร้อยครับ ไปไม่ได้ติดกันยาวเหยียดตอนนี้น่าจะ หลายกิโลเมตรแล้วครับติดกันยาวเหยียดมาก นิ่งๆมานาน เห็นรถ รถใหญ่รถพ่วงรถกระบะเริ่ม ย้อนสอนไปทางเลนขวาแล้วครับหลบไปทางขวาน่าจะมี อะไรเกิดขึ้นข้างหน้า มีการหนีออกทางขวากันเยอะเลย เราก็ไม่ทราบได้ว่าเกิดอะไรกันขึ้น อ้าวคนสงสัยลงมาดูแล้วครับ ว่าเกิดอะไรกันขึ้น อย่างที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับ ทางรถทางเดินรถเป็นทางสวนกันสองเลนไปกลับ ถ้าเลน เลนที่เรามุ่งหน้าไปนี้เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดรถเสียอยู่ ในเลนแล้วเรียบร้อยครับ ปิด การจราจรทั้งหมดในการเดินเดินหน้าไปไปไม่ได้ ก็ต้องหาวิธีการที่จะ ออกทางเลนขวาเลนรถสวนแหละครับ เพราะว่าไม่งั้นก็จะอยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงนะครับมีรถใหญ่นำขบวนแล้วครับ เราต้องตามไป เราตามไปครับ ตามรถใหญ่ไป ไม่งั้นก็ติดอยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงเลยครับ ไม่ไหว ไม่ต้องกลัวครับมีรถ บรรทุกนำหน้าเราไปแล้ว
ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ขอบพระคุณครับ